สวัสดีครับเพื่อนๆ เราไม่ได้เจอกันประมาณ 2 วันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับ ตั้งแต่บินมาวันที่ 14 ก็อยู่ในระหว่างกักตัวนะครับ วันที่ 8 นี้ก็คือ พร้อมโลดแล่นในประเทศไต้หวันแล้วนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ วันนี้ก็คือทางคุณหมอบอกเราว่าเดี๋ยววันที่ 8 ก็คือแบบครบรอบแล้วก็คือสามารถออกจากที่กักตัวได้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ประเทศไต้หวันนะก็เปิดประเทศสำหรับแรงงานไทยแล้วนะครับ แรงงานไทยเป็นชาติที่2นะครับที่สามารถเข้าประเทศไต้หวันเพื่อมาทำงานได้นะครับ ชาติแรกก็คืออินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ชาติที่2ก็จะเป็นประเทศไทยของเรานั่นเองครับ ดังนั้นใครยังไม่ได้ไปสมัครงานก็เชิญไปสมัครงานไว้ได้เลยนะครับ อีกไม่เกินเดือน2เดือนคุณก็จะได้บินแล้วนะครับ หลังจากที่รอกันมานานเป็นปี บางคนรอเป็นปีแล้วนะครับ โอกาสนั้นก็มาถึงแล้วนะครับ มีงานมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปของผมนะครับ ใครดูแล้วนะครับผมมีที่มีคำถามทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดทั้งหมดในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเรื่องงานก่อนนะครับ ขอเวลากดแป๊บหนึ่งนะครับ ของทางบริษัทที่ปัญญามานะครับ จะมีทั้งสิ้น3งานนะครับ แยกเป็นงานโรงงาน2โรงงานนะครับ เป็นโรงงานอลูมิเนียม1แล้วก็โรงงานชุดว่ายน้ำอีก1เป็น2โรงงาน แล้วก็โควต้าก่อสร้างก็จะมีแยกย่อยมาเป็นช่างไม้ ช่างปูน ช่างเหล็ก ช่างไฟ แล้วก็แผนกกุ๊ก ผู้ช่วยกุ๊ก แล้วก็ล่ามนะครับเดี๋ยวจะมาโควต้าก่อสร้างนะครับ เริ่มจากงานก่อสร้างนะครับ ขออนุญาตบอกงานสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก่อนนะครับ คนที่เตรียมจะมาก็คือ อันนี้มีกำหนดบินแล้วนะครับ คุณไม่ต้องห่วงว่ามันจะเงียบมันจะกริบอะไร มันมีกำหนดบินมาแล้วนะครับ งานก่อสร้างสนามบินเถาหยวนนะครับ อันนี้เป็นงานเป็นโควต้านะครับเป็นของโครงการของรัฐบาลนะครับ สัญญาที่เขาทำโครงการนี้คือ 6 ปีนะครับ หมายถึงโครงการที่ก่อสร้างสนามบินนี้6 ปีต้องเสร็จนะครับ ต้องการคนเดินทางด่วนนะครับ พร้อมฉีดโควิด -19 แล้ว 2 เข็มนะครับ นายจ้างบริษัทซัมซุงของทางเกาหลีนะครับ เป็นคนรับเรื่องนี้นะครับ ต้องการพนักงานเพศชายนะครับ 300 คนนะครับแยกย่อยไปด้วย 1 ช่างไม้ 2 ช่างปูน 3 ช่างเหล็ก 4 ช่างเชื่อม แผนกช่างจะมี 4 แผนกนะครับ แล้วก็แผนกถัดมาก็จะเป็นกุ๊กกับผู้ช่วยกุ๊ก เกี่ยวกับงานครัวจะมี 2 แผนกนะครับ แล้วก็แผนกล่ามนะครับ อายุไม่เกิน 55 ปีนะครับ ใคร 55 ปีพอดีก็ยังมาได้นะครับ เดินทางถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้มีการอบรมที่กรมแรงงานด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนโกงนะครับ ปลอดภัย 100% เพราะผมก็เพิ่งมารอบแรกคือวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ เงินเดือนสตาร์ทนะครับ 25,250 เหรียญไต้หวัน ยังไม่รวม OT นะครับคำว่ายังไม่รวม OT ก็คือทำงาน 5 วันต่อ 1 สัปดาห์ แล้วก็ 8 ชั่วโมงต่อ 1 วันนะครับ ชุดที่ 2 จะเดินทางเร็วๆนี้คาดว่าน่าจะเป็นเดือนมกราคมไม่เกินวันที่ 10 มกราคมนี้ รอบนี้คือเต็มแล้วนะครับ รอบ 2 คือเต็มแล้วเตรียมตัวบินกันแล้วนะครับ ส่วนรอบที่ 3 นะครับ ก็จะต้องการคนเดินทางประมาณเดือนมีนาคมนะครับ ก่อนสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวนะกล้องมันเลื่อนลง คือรอบนี้ยังรับเป็นรอบที่ 3 นะครับสำหรับงานโควต้าก่อสร้างนะครับ บินเดือนมีนาคม 100% นะครับ มีวันบินมาแล้วนะครับ แต่ก่อนเดือน ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยแหละ ถ้าใครสนใจรายละเอียดงานนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของผมนะครับ ดอกไม้สีเหลืองนะครับนี่ ดอกไม้สีเหลืองเฟซนี้เฟซเดียวนะคะเฟซอื่นคือปลอมนะคะเป็นรูปคนนอนในที่นอนสวยๆแล้วก็รูปผู้ชายเสื้อแดงถือพาสปอร์ตคือตัวผมเองนะครับนี่ดูหน้าไว้เหมือนกันไหม <laughs> เฟซนี้เฟซเดียวนะครับแล้วก็ ติดตามเข้ามาในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเป็นกลุ่มผมอัปเดตทุกวันนะคะเป็นกลุ่มงานประเทศไต้หวันนะครับ ชื่อกลุ่มว่างานประเทศไต้หวันถูกต้องตามกฎหมายสำหรับคนมีเงินทุนน้อย กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกลุ่มอื่นคือปลอมเช่นกันนะครับสำหรับกลุ่มของผมนะครับจะเป็นรูปผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็ถือกระเป๋าเดินทางข้างๆนะครับก็คืออันนี้เป็นรูปวันที่ผมบินเดินทางมาไต้หวันนะครับก็ถ่ายไว้แล้วก็เลยเอามาอัพเป็นรูปหน้าปกนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามแล้วจำนวน202คนนะครับอีกไม่นานมันจะมีพันคนหมื่นคนและแสนคนนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเชื่อถือได้แล้วก็มีงานจริงนะครับไม่โกงนะครับเชื่อถือได้ 100% นะครับผมคือแอดมินคนเดียวและตัวจริงนะครับ เรามางานต่อไปกันเลยดีกว่านะครับงานต่อไปก็จะเป็นงานโรงงานแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานโรงงานอลูมิเนียมนะครับชื่อโรงงานดูเอานะครับผมอ่านไม่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นโรงงานอลูมิเนียมนะครับ งานอยู่เขตไถหนานนะครับงานแบ่งเป็น2กะนะครับ OT นะครับ80ชั่วโมงถึง120ชั่วโมงแล้วนะครับคือการันตีแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า80ชั่วโมงนะครับ แต่ไม่เกิน 120 ชั่วโมงนะครับ ต่อเดือนนะครับ ถ้า 120 ชั่วโมงเนี่ย คูณนะครับ 1.20 ก็ตกแล้ว 20,000 นะครับ 20,000 บาทไทยนะครับ แค่ OT นะครับวันละอันนี้คือเฉลี่ยวันละ 3 ชั่วโมงนะฮะเนี่ย แต่มันมีมากกว่านี้อยู่แล้วล่ะ คุณไม่ต้องห่วงหรอกเรื่อง OT เนี่ย ขอให้คุณทำให้ไหว คุณจะรวยแน่นอน สวัสดิการนะครับ หักค่าที่พักและค่าอาหารนะครับ 2,000 เหรียญไต้หวันต่อเดือนนะครับ อันนี้เท่ากับว่าคุณก็เสีย 2,000 เหรียญไต้หวันใช่ไหมคุณก็กินอยู่เขาตลอดแทบคุณไม่ต้องใช้อะไรเลย แค่ถ้าคุณอยากได้เสื้อผ้าอะไรคุณก็เก็บไว้ใช้นิดหน่อยแค่นี้ที่เหลือคุณก็ส่งกลับบ้าน ฐานเงินเดือนนะครับ 25,250 เหรียญไต้หวันเช่นกันครับ ต้องการพนักงานชาย 5 ท่านนะครับ ตอนนี้ต้องการ 5 ท่านนะครับ อายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนสูงไม่น้อยกว่า 155 เซนติเมตรนะครับ ต้องการพนักงานที่ขยันอดทน ขยันนี่คือขยันทำ OT นะครับ มี OT 80 ชั่วโมงอ่ะ ต่อเดือนอ่ะอย่างน้อยสุดนะครับ 80 ชั่วโมงก็คือเฉลี่ยแล้ว น่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ต้องการคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็มนะครับกำหนดเดินทางนะครับหลังตรุษจีนประมาณวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับเนี่ยใกล้เดินทางแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะเดินทางช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่เกินเดือนมีนาคมนะครับ งานนี้ ต้องการเพศชาย 5 คนเป็นงานโรงงานนะครับ ใครหางานโรงงานอยู่นะครับ ก็คือสนใจ inbox มาได้เลยนะครับ Facebook ของผมนะครับ ดอกไม้สีเหลืองนะครับ แล้วก็ส่งชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาแล้วผมจะแคปแล้วส่งให้ทางผู้จัดการที่อยู่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เขาจะโทรไปสัมภาษณ์คุณ คุณมีอะไรอยากถามคุณก็ถามเขาได้เลยนะครับ ส่วนมางานโรงงานที่ 2กันนะครับเป็นงานเพศชายเช่นกันนะครับ ย้ำนะครับ งานนี้บินต้นเดือนเมษายนก่อนสงกรานต์นะครับ ใครรู้เนี่ยเป็นวันบินเนี่ยเขาออกมาแล้ว คุณก็เตรียมตัวซื้อของซื้อข้าวซื้อของอะไรเตรียมตัวไว้เลยคร่าวๆนะครับ พอถึงวันจริงคุณก็ได้ไม่ต้องแบบว่าลืมนู่นลืมนี่นะครับ บินเดือนเมษายนนะครับ เป็นโรงงานชุดทำชุดบิกินี่ทำชุดว่ายน้ำทำชุดดำน้ำนะครับ โรงงานอยู่บริเวณภาคเหนือเขตยี่หลันนะครับ ต้องการพนักงานชายจำนวน 10 คนนะครับ อายุไม่เกิน 40 ปีนะครับ ความสูงไม่น้อยกว่า 160 เซนติเมตรนะครับ งานแบ่งเป็น2กะนะครับ ส่วนโรงงานนี้นะครับ OT การันตีแล้ว 120 ชั่วโมงทุกเดือนนะครับ นี่คุณดู การันตีด้วย OT 120 ชั่วโมงต่อเดือนนะครับ เป็นโรงงานเกรด A อันนี้ขอพูดก่อนนะครับภูมิทัศน์ที่พักเนี่ยเป็นล้อมรอบด้วยภูเขาลำน้ำแสนสวยนะครับ แล้วก็มีหิมะตกทุกเดือน ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมีหิมะตกนะครับ คุณไป search ดูเลย ทางผู้จัดการบอกว่าใครชอบหิมะเหมาะที่จะมาตรงนี้เพราะมีหิมะตกทุกปี ช่วงเดือนมกรานะครับ ซึ่งคือช่วงนี้นี่เอง เพราะนี่คือเดือนมกราแล้ว นี่คือวันที่ 3 มกราแล้วนะครับ เป็นโรงงานเกรดเออุ๊ยขอบอกอย่างหนึ่งอันนี้ดีที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะ ค่าที่พักและอาหาร150เหรียญเอ้ยไม่ใช่110 1,500 เหรียญไต้หวันนะครับ ถูกที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วนะครับเท่ากับว่าคุณจะกินจะอยู่อะไรก็แล้วแต่มีข้าว3มื้อนะครับมีห้องนอนมีที่พักให้แค่ 1,500 เหรียญไต้หวันนะครับ เท่ากับว่าแบบเงินเหลือเยอะมากเลยนะครับเหลือที่จะเอาไว้ช้อปปิ้งที่ไต้หวันสักนิดสักหน่อยแล้วก็ถือส่งกลับบ้านนะครับ ฐานเงินเดือน 25,250 เหรียญไต้หวันเช่นกันนะครับ งานแบ่งเป็น2กะเช่นกันนะครับ หากใครสนใจก็ inbox มาถามปัญญาได้นะครับ ปัญญามีงานแนะนำเพื่อนๆนะปัญญาก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับเพราะว่าปัญญาเองอะก่อนที่จะมาก็คือแบบรอมานานมากรอตั้งแต่ต้นปีอะ คือตอนนั้นอยากได้โรงงานไง แล้วทีเนี้ยพอมีงานอื่นมาปัญญาก็ไม่เอาไงปัญญาก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาจนแบบเขาปิดประเทศไปอ่ะคือช่วงเดือนมีนากุมภาเขายังไม่ปิดประเทศนะไต้หวันอ่ะ จนพฤษภาเขาประกาศปิดประเทศปัญญาก็เสียใจมากเลยรู้อย่างนี้เอาไว้ก่อนโรงงานไหนได้ก่อนก็มาก่อนดีกว่าแล้วดังนั้นมันก็ไม่มีเลยเพิ่งมามีช่วงปลายปีอ่ะช่วงเดือนพฤศจิกายนปัญญาไปเจอกลุ่มงานกลุ่มหนึ่งแล้วเขาก็ลงงานก่อสร้างปัญญาก็คว้าเลยคว้าอาชีพผู้ช่วยกุ๊กมาก่อนเลยเพราะว่าปัญญาเคยทำผู้ช่วยกุ๊กมาแล้วก็เคยทำเกี่ยวกับงานครัวมาแบบงานครัวปัญญาชำนาญช่ำชองมากเพราะปัญญาเก่งเกี่ยวกับการทำอาหารปัญญาทำอาหารอร่อยมาก คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับคนที่ต้องการมานะครับส่วนคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับใน inbox นะครับที่ผมยังไม่ได้ตอบต้องขอโทษด้วยอ่ะ อย่างคุณพี่ท่านนี้นะครับถามว่าค่าเดินทางเท่าไหร่นะครับค่าเดินทางอ่ะแล้วแต่นะครับงานก่อสร้างอ่ะค่าเดินทาง 75,000 นะครับ 75,000 นะครับ แต่เป็นงานโรงงานอันนี้ผมยังไม่ทราบเพราะผมมาในโควต้างานก่อสร้างนะครับเดินทางมา 75,000 นะครับ 75,000 บาทนะครับ แล้วก็อย่างพี่ท่านนี้ถามว่า งานรับผู้หญิงไหมผู้หญิงรับนะครับแต่ว่างานอะไรผมยังไม่แน่ใจคุณต้องโทรสอบถามกับผู้จัดการเอานะครับงานผู้หญิงรับอายุไม่เกิน30ปีนะครับอายุไม่เกิน30ปีนะครับ ใครสนใจก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ชื่อเอาไว้นะครับผมจะแคปเบอร์ส่งให้ผู้จัดการแล้วพอผู้จัดการโทรไปสัมภาษณ์เนี่ยคุณก็สอบถามกรณีต่างๆได้เลยนะครับ ส่วนวันเดินทางนะครับงานก่อสร้างบินช่วงมีนาคมนะครับต้นเดือนมีนาคมงานโรงงานอลูมิเนียมบินช่วงเดือนกุมภาพันธ์หลังตรุษจีนไปแล้วไม่เกินเดือนมีนาคม งานโรงงานทำชุดว่ายน้ำทำชุดบิกินี่ทำชุดดำน้ำบินเดือนเมษายนก่อนสงกรานต์นะครับคือกำหนดบินมีมาแล้วใครที่สนใจสมัครก็อย่าลืม inbox มานะครับยังไงวันนี้ก็ปัญญาก็ต้องไปก่อนนะครับก็12นาทีแล้วจะ13นาทีแล้วนะครับ หากเพื่อนๆสนใจหรือชอบคลิปนี้นะครับขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปัญญาด้วยนะครับ คือตอนนี้มีผู้ติดตามใน YouTube แล้วประมาณ 180 คนนะครับ ก็ ดีใจมากนะคะที่เพื่อนๆเพิ่มวันละคน2คนยังไงก็เป็นกำลังใจให้ปัญญาด้วยนะครับยังไงก็ขอให้กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ไว้ด้วยนะอยากรู้อะไรอ่ะมันจะได้เปิดการมองเห็นแล้วก็ถ้าปัญญายังไม่ได้ตอบอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดปัญญายังไม่ว่างก็อาจจะยังไม่ได้ตอบเพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรไงก็คืออาจจะทิ้งข้อความไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวปัญญาจะมาทำคลิปแล้วตอบให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ปัญญาทานใสไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย